มาค่ะมา สวัสดีค่ะ มาค่ะมา มาม่านะคะ มาม่า วันอาหารมื้อแรกของนางนะคะ อาหารมื้อแรก <laughs> หิวจัด จัดสองห่อเลยค่ะ โอ้ย อาหารเนาะ อาหารของคนเมืองนอกนะคะ เด็กเมืองนอก โอ้ย คือแบบหิวคักเนาะ หมูไก่ก็มีนะคะ แต่ไม่ชอบ ชอบแบบนี้นะคะ หิวหิวค่ะ หิว มาม่ารสต้มยำนะคะ สองห่อเลยนะคะ ใส่ผักขมนะคะ แล้วก็ ผักกะหล่ำนะคะ อร่อย เวลาหิวหิว อะไรก็อร่อยนะคะ มาค่ะ แซ่บ คลิปแรกนะคะ วันนี้ก็ขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ วิดีโอคลิปสั้นก็ไม่มี มีแต่อาหารนี่แหละค่ะ แล้วก็ สองห่อนะคะ สองห่อ กลับกล้องไม่ได้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องใช้เวลานานเลยค่ะ กว่าจะหมดนะคะ เยอะมาก ขอมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ